เราต้องรู้ความจริงสูงสุดของชีวิตเลยว่าตัวเราอะไม่สามารถดำรงอยู่ได้หากขาดคนอื่น เพราะฉะนั้นความโกรธก็ดี ความเศร้าก็ดี ความไม่พอใจก็ดี อย่ามีให้กันเลยฮะ สิ่งที่คุณต้องมีคือ เคยรู้สึกไหมเวลาเราทำสิ่งดีๆให้คนน่ะ เราจะรู้สึกดี เวลาเรายิ้มให้คน เวลาเราทำประโยชน์เพื่อคนเราจะรู้สึกดี เพราะอะไร เราไปเชื่อมต่อกับความกรุณาที่อยู่ในตัวเรา มีโอกาสได้ไปเรียนกับท่านดาไลลามะที่ประเทศอินเดีย ความเมตตาที่แท้จริงที่ท่านสอนคือ ถ้าเรารู้ว่าคนคนนี้ทำอะไรได้ แล้วเขาอยากทำ เราต้องช่วยทุกอย่างให้เขาทำได้ ด้วยการแบบไม่หวังอะไรตอบแทนเลย ไม่ต้องคิดว่าเขาจะมารักเราชอบเราอะไรด้วยนะ หาเหตุปัจจัยทุกอย่างเพื่อส่งคนนี้ให้ไปถึงจุดหมาย นั่นคือมีเมตตา เพราะฉะนั้นท่านเลยบอกว่าทุกคนต้องใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง ยกระดับจิตใจตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่เราจะบรรลุและช่วยคนอื่นบรรลุด้วย เราจัดการตัวเองก่อนทุกวันนี้คนน่ะบางทีไปโฟกัสว่าฉันจะช่วยทุกคน แต่ลืมไปว่าตัวเองยังไม่บรรลุอะไรเลย ตัวเองยังไม่มีชิ้นมีอันเลย คือก่อนที่เราจะไปช่วยคนอื่นรวยตัวเองรวยหรือยัง ไปช่วยคนอื่นชีวิตดีขึ้นน่ะ เราดีแค่ไหน ก่อนที่เราจะไปด่าคนอื่นไปวิจารณ์คนอื่นเนี่ยตัวเรานี่มัน perfect แล้วหรอ เมื่อเราบรรลุแล้วเนี่ยเราจะช่วยทุกคนได้โดยไม่มีเงื่อนไขเลยนะ นั่นคือเราจะไม่สนว่าใครจะด่าเรานินทาเราว่าเรา แต่เราจะสนแค่ว่าเขาจะได้ประโยชน์จากเรายังไง แล้วเราจะทำทุกอย่างให้เขาได้ เราจะรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ได้ต่อเมื่อคนที่รับประโยชน์จากเราไปเขาพึ่งพาตัวเองได้ด้วย ถ้าเราให้บางอย่างกับเขาแล้วเขาพึ่งพาตัวเองไม่ได้ ไม่เรียกว่าประโยชน์เป็นโทษ แต่ถ้าเราช่วยบางอย่างแล้วเขาไปต่อยอดไปพึ่งพาตัวเองได้แบบที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้าทำเนี่ย สอนให้คนพอเพียง แล้วไปสร้างความพอเพียงช่วยชุมชนได้เนี่ยใช่ แต่การให้อะไรฟรีเนี่ยไม่ได้ช่วยคนนะ อันนั้นทำให้คนเสพติด เสพติดการช่วยเหลือแบบไม่ถูกต้อง เราต้องทำให้คนยืนด้วยตัวเองขยันขึ้นมาเองร่ำรวยด้วยตัวเองได้นั่นนะคือความเมตตากรุณา คือชีวิตที่มันดีเนี่ยมันจะไม่ยินดียินร้าย คือไม่สุขแล้วก็ไม่ทุกข์ทุกอย่างปล่อยหมด รู้ปล่อย รู้ปล่อย สุขก็รู้แล้วก็ปล่อย ทุกข์รู้ก็ปล่อย ทุกความรู้สึกมันไม่มีอะไรจริงเลย ถ้าเรามองได้ว่าความรู้สึกก็แค่ความรู้สึกมาแล้วก็ดับมาแล้วก็ดับเนี่ย ผ่านไปผ่านมาไม่ยั่งยืนเนี่ย เราก็จะไม่ยึดความรู้สึกอะไรมาเป็นของเรา ที่สำคัญเราจะไม่เอาความรู้สึกชาวบ้านมาเป็นของเราด้วย เราไม่ใช่เจ้าของแม้กระทั่งลมหายใจตัวเองด้วย เอาลองหายใจดูดิ สูดเข้าไปสักพัก ตอนสูดมันรู้สึกสบายใช่ไหมแต่พอสักพักมันอึดอัดปะ มันต้องปล่อย พอปล่อยตอนแรกรู้สึกสบาย แต่ปล่อยไปจนสุดจะรู้สึกอึดอัดอีก ก็ต้องหายใจอีก แสดงว่าอะไร มันมีทุกข์ แล้วเดี๋ยวก็สุข แล้วเดี๋ยวก็ทุกข์ เราควบคุมลมหายใจไม่ได้ด้วยซ้ำ แสดงว่าแม้แต่ลมหายใจยังไม่ใช่ของเราเลย แล้วจะไปเป็นเจ้าของชีวิตคนอื่นได้ยังไง ท้ายที่สุดทุกอย่างมันแค่เกิดดับผ่านไปผ่านมาไม่มีอะไรยั่งยืน อย่าไปอะไรกับชีวิตมันมากนัก ถ้าเราตระหนักตรงนี้ได้สงครามไม่เกิดนะ ทุกข์ไม่มีคอมเมนต์ด่าว่ากันก็ไม่เกิด นี่คือความจริงของชีวิต ถ้าเรารู้ได้ เราจะสงบกับตัวเอง และจะสงบศึกกับทุกศึกในชีวิตได้เลย